ผมเป็นคนใจร้อนแต่ไม่ใช่
สวัสดีครับผม
ว่าจริงๆแล้วกำนันเขาเป็นคนยังไงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็ว่ากำนันเขาใจร้อนแหละ
จับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องลุงนัท ชาแนลด้วยเด้อครับ ครับผม
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ผู้เสียหาย
แม่ เอาของแม่เอาไป
ว่าความปลอดภัย
นี่ของแม่ ของพ่อ
มีคุณแม่นะคะไปรับลูกกลับจากโรงเรียน
แม่กินน้ำพ่ออยู่บ่ ดำๆ
มีไปเจอกับคนเร่ร่อน
โอวัลตินปิ้ง กินอยู่บ่
คนนี้ทำยังไง เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
โอ้ย
นี่แหละค่ะ ความปลอดภัยอยู่ตรงไหน ทุ่มกว่าๆ 22 สิงหาคม ชายเร่ร่อนยืนอยู่ริมทางแล้วพุ่งตัวมาเลยอะ แล้วเนี่ยกระจกหน้ารถแตกแบบนี้เลยอะ ฟาดเข้ามาเนี่ยค่ะ เอาไม้มาฟาด เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวๆ แยกแก่งเตี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ใกล้ๆ จะถึงหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ คือคนเร่ร่อนคนนี้ใช้ไม้ยาว 2 เมตรได้นะคะ ฟาดใส่กระจกรถแบบเต็มๆ แล้วในรถเป็นแม่ลูกอะ แล้วมันมืดแล้วด้วยค่ำๆ มันอันตรายมากนะคะ ก็เลย
ย่านเนาะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนเอาไว้ค่ะในกลุ่มคนเมืองกาญจนบุรี ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าชายเร่ร่อนคนนี้เป็นคนเสียสติหรือเปล่าหรือยังไง แล้วนี่ขนาดรถยนต์ยังโดนแบบนี้ น้องพิงคุณผู้ชมคะ และถ้าขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
หรือปั่นจักรยานผ่านไม่มีอะไรกันนะฮะ
จะโดนอะไร
เอ้ย โดนนาเต็มเล่นแล้ว
นันทิกาอายุ 44 ปี เธอก็เล่าให้ฟังว่าขับรถไปรับลูกกลับจากโรงเรียน ระหว่างทางแวะซื้ออาหารสัตว์ สังเกตเห็นแล้วแหละว่ามีผู้ชายอยู่ริมถนน แล้วยืนถือไม้อยู่ แล้วลักษณะคล้ายๆ กับผู้ชายที่
เฮ้ย แซ่บหลาย
ผู้ชายคนนี้
แซ่บป่ะแม่
เธอก็กังวลเป็นห่วง
เนาะ นี่เป็นสตึงหัวสั่นเลย ตุ๊กตาแต่
ก็เลยเหมือนกับว่าจังหวะขับรถก็พยายามที่จะให้ผู้ชายคนนี้ผ่านไปก่อน
ชื่นใจ
อาหารสัตว์ได้ 200 เมตร ผู้ชายคนนี้ยังเดินอยู่ริมถนน เอาไม้เข้าตีกระจกหน้ารถเลยอะ แล้วตีข้างๆ รถด้วยนะคะ หลังรถด้วยนะคะ คือเหมือนแบบตีแบบฟาดไปเรื่อยๆ อะ จังหวะรถผ่านก็ฟาดด้านหน้า ฟาดด้านข้าง ฟาดด้านหลังรถ เธอก็เลยหักรถไปทางเลนขวาสุด หักไม่พ้นค่ะ ก็เลยรีบขับหนีไปที่จุดปลอดภัย โทรแจ้งเจ้าของร้านอาหารสัตว์บอกว่าให้ระวังหน่อย ผู้ชายคนนี้เขาก่อเหตุแบบนี้เพราะกลัวว่าจะเข้าไปทำร้ายคนในร้านด้วยนะคะ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจด้วย อยากจะให้ตำรวจจับตัวไป ก็แหมไม่แน่ใจจะจับได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้เสียหายนิดนึงค่ะ มีผู้ชายวิ่งมา
กาแฟแล้วมันไปออก
ทางข้างทาง ถือไม้มา คือลักษณะการวิ่งของเขาเหมือนเขาจะวิ่งมาตัดหน้ารถเพื่อที่จะขวางรถ เพื่อที่จะทำร้าย
ยัง กินกาแฟแล้วพุ่นน่ะ
ขับขวางเนี้ย เขาก็ตีมาแล้วก็เอาไม้อะตีเลยทางด้านหน้ากระจก แล้วหลังจากนั้นก็ตีข้างๆ ด้านข้างๆ รถอีกทีหนึ่ง แล้วก็ท้ายรถด้วย
ก็ลูกตกใจไหมครับที่รถนั้น
น้องก็ตกใจนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่อะทางด้านหน้าตรงกระจกอะโดนเยอะ เพราะว่าที่เป็นคนขับเนาะ แต่ส่วนเขา เขาก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่ามันโดนแค่ทางประตูที่เขานั่งอะค่ะ เขาก็ตกใจว่ามันเสียงอะไร มันตุ้มอะไรอย่างเงี้ย ผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภ.เมืองกาญจนบุรี แล้วก็นำรถไปเคลมประกัน ดูร่องรอยของรถที่ได้รับความเสียหาย นี่กระจกด้านหน้าค่ะ แบบนี้เลย แตกเป็นเสี่ยงๆ นะคะ เป็นรอยใหญ่เนาะ กระจกด้านหน้า ทีนี้ก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ เขาปาหิน เขาเอาไม้ตีรถหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยเข้ามาขอเงินจากลูกค้าในร้านขายอาหารสัตว์ ในร้านกาแฟแถวนั้นเมื่อ 3 วันก่อน ทีเนี้ยถ้าก่อเหตุมาหลายครั้ง ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆ ที่ตำรวจปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าคนสัญจรไปมาหลังเลิกเรียนหลังเลิกงานเยอะมาก แล้วคุณผู้ชม คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใคร เป็นชายเร่ร่อนหรือเปล่า หรือคิดเป็นจริตหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังจับไม่ได้ด้วย ต้องฝากตำรวจ ฝากฝ่ายปกครอง ฝากผู้นำชุมชนหรือคนในพื้นที่ ถ้าพบเห็นรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ และขอให้เจ้าหน้าที่จับตัวให้ได้แบบให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาจะพาไปที่ปราจีนบุรี ก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วเป็น 3 ปีนะคะ สุดท้ายชายหนุ่มคนนี้ซิ่งกระบะมาปาดหน้าอดีตภรรยาและสามีใหม่ของภรรยา แล้วมันเลยเกิดภาพอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
เป็นคนควบคุมเรือของเรา ไม่ใช่คลื่นเป็น
พบกันทุกวันพฤหัสเว้นพฤหัส 3 ทุ่ม
นี่หยังแม่ โอ้ ข่าวใหม่ บู๊ มันเดี๋ยวรอ เดี๋ยวมันยูทูบหมดเลย เล่นได้ ว่าไงเว้ย มันจะมันคิดยากเนาะ เออ ยูทูบเล่นได้ เออ เอ้ย อย่าไปเว้าเด้อ พ่อเว้าซื่อๆ เด้ <laughs> ม่วนแล้ว เออ อันพิมพ์ได้บ่เนี่ย งักงัก <laughs> ส่วนสิได้ทีละอัน
ข่าวสดช่อง 8
ไซค์เป็นคันแรก หลังจากนั้นไปชนรถขายหมูปิ้งที่มีลูกค้ายืนซื้ออยู่เป็นคันที่สอง รถขายหมูปิ้งเนี่ย ถูกกระแทกไปอัดติดกับท้ายกระบะสีดำที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้นกรี๊ดกันลั่นเลย รีบวิ่งไปช่วยกันทันที เหตุการณ์เกิดขึ้น 7 โมงเช้านะครับ 23 สิงหาคม ถนนศรีจันทร์หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาขอนแก่นครับ ผู้บาดเจ็บทั้งหมด 4 คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส 2 คนนะครับ สอบถามคนขับตุ๊กๆ ที่เห็นเหตุการณ์คุณสราวุธ บุตรจันทร์อายุ 53 บอกว่าหลังรถเก๋งชนไปแล้ว คนขับลงจากรถ ลงมาถึงปุ๊บช่วยปั๊มหัวใจให้คนเจ็บ ที่คนแรกคือมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเลือดไหลออกปากออกหูหมดเลย ส่วนแม่ค้าหมูปิ้งก็นอนนิ่งบนถนนเลย
ใจคอไม่ดีเหมือนกันนะ เห็นนิ่งแบบนั้นนะ
ใช่ครับ ตำรวจ สภ.เมืองขอนแก่นบอกว่าคนขับเป็นคุณหมอให้การช่วยเหลือคนเจ็บในทันทีจนพ้นขีดอันตราย แต่เบื้องต้นยังคงต้องรักษาตัวใน ICU 2 ราย และอีก 2 รายต้องมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
คุณหมอขับไงวะ
ส่วนนายแพทย์คนขับเก๋งตำรวจจะสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตแล้วก็บรรดาคุณหมอบรรดาพยาบาลนำเรื่องบุคลากรที่ไม่เพียงพอกับงานเนี่ยมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งด้วย เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าคุณหมอออกจากระบบ ลาออกเยอะมาก เพราะงานหนักเกินไป พอหมอน้อยปุ๊บหมอที่เหลือก็ทำงานขึ้นเวรกันไม่ได้พักได้ผ่อนไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับ
เพิ่นมาเป็นท่านน่ะหมอ
ของเคสนี้ด้วยที่วงการสาธารณสุขเขาพูดกันนะครับ
โตหลับแล้วนี่ โอ้ เนาะ
หลับใน
บ่เบรกเลยนี่ เห็นบ่
จริงๆ นะคะ เอาล่ะ คุณผู้ชมคะ
เขาบ่หลับเปิ้นนอนหลาย
นะคะ เรื่องของดินโคลนที่มันถล่มขึ้นมาค่ะ ที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ยังปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายอยู่ คือตอนนี้มีข่าวมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน คนหายนะคะ 13 คน ตอนนี้ค้นหาจนเจอแล้วนะคะ ปฏิบัติการต่อไปก็คือการเร่งฟื้นฟูสถานที่แห่งนั้นนะคะ เพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นจริงๆ ค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วยนะคะ
มันสไลด์เลยบ่
นี่ค่ะ เอาภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะ เจ้าหน้าที่และก็หน่วยกู้ภัยปฏิบัติการค้นหาเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ หลังจากที่จุดนี้ดินโคลนสไลด์บริเวณปาก
สไลด์
ปากสองที่กะรน
อนุญาตนะ
เมืองภูเก็ต เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ การค้นหาก็ยาก
แม่บ่ได้
เลยนะคะ
บ้านคนละคักเห็นเนาะ
เชื่อว่าที่ห้องห้องนี้ค่ะ มีผู้สูญหายอยู่อีกสองคน ก็เลยต้องแบ่งทีมค้นหากันเป็นสองจุดด้วยกันนะคะ ด้านล่างเนี่ยใช้วิธีการตักดินออกค่ะ เพื่อหาผู้สูญหายอีกคนนึงนะคะ ส่วนอีกจุดอยู่ที่ด้านบน ก็มีคนติดต่อเข้ามา ติดต่อผู้สูญหายนะคะ บอกว่าตอนเนี้ยมีคนสูญหาย
โอ้ สูงเลยเนาะ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ เอาน้องหมาเนี่ยไปดมกลิ่นเพื่อค้นหา แล้วก็สามารถเจอผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 3 คนนะคะ รวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มทับบ้านพักครั้งนี้ 13 คนด้วยกันค่ะ ค้นหาพบปุ๊บ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ท่านโสภณ สุวรรณรัตน์นะคะ ท่านก็สรุปให้ทราบกันบอกเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนเสียชีวิต 13 คน เป็นคนไทย 2 คน รัสเซีย 2 คน และเมียนมา 9 คนค่ะ แล้วก็มีคนเจ็บด้วย 19 คนด้วยกัน ดูสภาพบ้านแต่ละหลัง พังไม่เป็นท่า จากการสำรวจมี 209 ครัวเรือนนะคะที่เดือดร้อนค่ะ ตอนนี้นะคะผู้ว่ามีการประชุมสรุปผล
บ้านติดภูก็ดีอยู่เนาะ ยามมันสวยงามเนาะ
หาร่างผู้สูญหาย
แต่ก็ย้าน <laughs> จักสิมาตอนใดเว้ย
คนไทยที่เสียชีวิตสองคนญาติติดต่อมารับศพไปบำเพ็ญกุศลเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้คนต่างชาติค่ะ หน้าจอนะคะคุณผู้ชม ผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่กำลังพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่นะคะ แล้วก็จะต้องแจ้งต่อไปที่สถานทูตต่อไป และสถานกงสุลเองก็ดำเนินการแจ้งญาติผู้เสียชีวิตมาติดต่อขอรับศพแล้วค่ะ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยภาพมุมสูงครับ จุดเริ่มต้นที่ดินมันถล่มลงมา คนในพื้นที่จะเรียกจุดนี้ว่าเขาหน้าเกิดนะครับ สิ่งที่เป็นประเด็นคือจุดบนสุดของเขาหน้าเกิดเป็นวัดชื่อดังในภูเก็ต ชื่อวัดพระใหญ่ จุดเด่นก็คือว่าพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านบน จุดเริ่มต้นของดินสไลด์อยู่ถัดไปที่ด้านหลังพระพุทธรูปแค่ไม่กี่เมตรครับคุณผู้ชมครับ เป็นจุดที่กำลังมีการก่อสร้างลานจอดรถ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ เห็นภาพนี้จะเห็นชัดเลย
ชัดเจนเลยนะคะ
นะฮะ สไลด์ลงมาเป็นทางแบบนี้เลย
ค่ะ
ทีมข่าวช่อง 8 ได้ไปถามเรื่องนี้กับนายสุธาประทีป ณ ถลางนะครับ อดีตคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เป็นอดีต สส ภูเก็ต ท่านบอกว่าจริงๆ เรื่องนี้วิตกกังวลกันมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่มีการก่อสร้างพระใหญ่ และเอาไปไว้บนยอดเขา
เขาก็หวั่นใจกันอยู่เนาะ
ใช่ครับ ท่านบอกท่านเคยแอบขึ้นไปดูหลายครั้ง นึกในใจเสมอว่าสักวันมันต้องเกิดอะไรแน่ๆ
นั่นน่ะสิ
นะฮะ ท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้วย ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายให้มันเข้มงวด จนเกิดดินสไลด์ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเสียชีวิตเยอะมาก ฟังเสียงท่านสุธาครับ
มันหนักบ่แม่เนาะ
เนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าถ้าปล่อยให้พระใหญ่เนี่ยพัฒนาขยายพื้นที่ออกไปรอบๆ นะ เนี่ยจะอันตราย จะเกิดอีกนะ
แม่ว่าไป
เกิดอีกแน่นอน ผมยืนยัน
ฮะ
ไปเซาะดินมา
ก่อนหน้าจะมีการพังทลายเนี่ย ผมได้ดูด้วยความ
หน้าดิน เขามันแน่นอยู่แล้ว ไปเซาะมันลงมานะ
เรื่องการพื้นที่สูงเยอะมาตลอด
เอาผ่านใหญ่ขึ้นไปตั้งแทนกับคนเซาะ
โอ้ ปรับมันเสมอบ่ ปรับเป็นลาน
เป็นลานจอดรถอหย่างให้มันเสมอเป็นพักเป็นพัก
แล้วก็น้ำหนักพระใหญ่อีกเนาะ อัดลงเนาะ มันเลยปึกออกเนาะ เพราะว่านั่นอยู่ มันรับบ่ได้ มันธรรมชาติ เอาหยังไปใส่ไว้เนาะ
พื้นที่สูงเนี่ย เราจะต้องสูญเสียเยอะนะ จากที่ป่าตองป่า เป็นพื้นที่อันตรายนะ
ทีนี้มันก็มีข้อสงสัยด้วยนะคะ ว่าการก่อสร้างลานจอดรถและก็ห้องน้ำของวัดเนี่ยมันเป็นต้นเหตุไหม ตรงนี้คงได้คิดกันได้นะคะ แต่ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน ไหนๆ ก็สงสัยแล้วตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย คือป่าไม้เนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนด้วยนะคะ ที่เข้าไปร่วมหาคำตอบอะว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจากสาเหตุนี้ไหม ยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็จะต้องหามาตรการอื่นๆ ต่อไป
เออ แซ่บ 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 แซ่บ
คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ที่เกาะลันตาไปดูเรื่องของสถานการณ์ฝนหน่อย คือชาวบ้านเขาหวาดเสียวเพราะว่าภูเก็ตก็เจอนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับเด้อ
ท่วมดินสไลด์จากภูเขาด้วยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าวิ่งหนีกันกระเจิงเลย เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆ กันกับที่จังหวัดภูเก็ต คุณผู้ชมครับ เวลาธรรมชาติเขาพิโรธอย่างเงี้ย
ไปบ้าน ไปพะเยาเนาะ
ก็พ่อก็ย้านเด้ เนี่ยพ่อหมูป่าก็ซื่อ ไปพะเยา เหมือนเฮาไปเที่ยวพะเยาน่ะ พ่อย้านเด้ พ่อหมูป่า
มันเป็นสองทาง มันเป็นดินซื่อๆ แม่
นั่นแหละ ดินด้วยเขาปลูกผักปลูกหยังนี่เนาะ เขาปลูกพืชปลูกหยัง มันเป็นดินซื่อๆ เด้ ข้างหลังนี่
แม่ก็เลยย้านเนี่ย
พ่อย้านสิล่ะ แล้วเฮาสิหนีจั่งใดล่ะ มันระยะจ่อๆ ทางซ้ายก็เป็นหน้าผาเนาะ เอาแม่ไปเฮ็ดแนว มีทางเดียวคือเบรก คันเบรกทันน่ะ คือให้มันลงก่อนบ่ล่ะ แล้วก็สอง เร่งให้เต็มที่ ให้มีมิดเนาะ มีสองอย่างหั่นเฮ็ดได้ ว่าเกิดมันกว้างบ่เนี่ย เอา มันสิทันอีกคนเนาะ หน้ามันกว้างมาก เอา
เข้าไปสำรวจความเสียหายกันก็ปรากฏว่าเจอกองหินกองใหญ่กองดินเศษ
เนี่ย หน้ากว้างส่ำเนี่ย เนาะ 9 เมตรเนี่ย หนีบ่ได้ดอก 9 เมตรคนน่ะ
จริงธรรมชาติมันดีอยู่แล้ว ธรรมชาติ
หลังจากนั้นดินภูเขาถล่มลงมาหลังตลาดเลย ตัวเองกับคนอื่นๆ พากันวิ่งหนีตายนะครับ เพราะกลัวซ้ำรอยภูเก็ต ทุกคนปลอดภัย ส่วนอีกคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปที่ให้เห็นว่าฝนตกบนเกาะลันตาหนักขนาดไหนนะครับ ในพื้นที่บอกตกหนักมากจริงๆ ครับ
อ๋อ
ตอนนี้น้ำท่วมระบายลงทะเลไม่ทันน่ะ
ไม่
แล้วบางจุดน้ำมันผุดจากท่อ
อยู่ใกล้ทะเลก็จะว่ามันปลอดภัยได้ <laughs> ระบายบ่ทัน เนี่ยบ้านเฮานี่ โอ้ย เฮือนเฮาเฮือนเตี้ยๆ สินี่เรียบร้อยเลยนะ
รถยนต์บางคันก็ค่อยๆ ผ่านกันไป เพราะว่าคลื่นมันจะซัดเข้าร้านค้า เดี๋ยวพังเสียหายไปอีกนะฮะ นู่นนะครับ รถวิ่งอยู่ไกลๆ นู่นนะครับ ก็ไปเกาะตรงเกาะกลางถนนเอา เจ้าของคลิปก็ถ่ายคลิปโพสต์ระบายความอัดอั้นนะครับ เพราะเดือดร้อนกันมาก เขาบอกฝนตกทีไรท่วมแบบนี้ทุกที
มันเป็นได้อันยามแล่นรถมันหน้าฝนเนาะ แล้วอันนึงอันเนาะแม่เนาะ ทาสวยบางเทื่อเนาะ ก้อนจังกะปั้นเนาะ บางเทื่อหลุดมาเทื่อกันนะ เนาะ แบบมันเป็นแป้นมันเนาะ เฮ้ย ลิ้วๆ ไปไหนเนาะ โดดปึ๊ดตึงรถนี่เนาะ เอ้ย บอกมาละ
ถ้าเกิดหลังจากนี้
อยากไปไหม
ลงพื้นที่แก้ไขชาวบ้านหน่อยนะครับ เกาะลันตา
บอกให้ขี่เครื่องไปสองเท่า สองเท่าไป ให้เฮาไปนำ กะ เฮาก็มีปัญหาของเฮา
มาดูเรื่องของเพื่อนบ้านรุ่นน้องกับรุ่นใหญ่ครับ มีปัญหากันมานานนะครับคู่นี้ ปรากฏว่าเมื่อวานรุ่นน้องเขาบอกว่าถูกหาเรื่องก่อน ก็เลยชักมีดแทงรุ่นพี่ โอ้โห ไส้ทะลัก โอ้โห เสียชีวิตกลางซอยครับ ดุจริงๆ ช่วงหน้ามาดูครับ
นะ ฆ่ากัน มันจะฆ่ากันเนาะ <coughs> คนเฮานะ เอะอะก็ฆ่ากัน ฆ่ากัน โอ้ กาแฟก็แซ่บวะ ครับ อุ้ย ทำงาน เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน น้ำ
คนมาอยู่ที่นี่ได้ไง
แม่ค่อยสอนเลย
ไม่เหรอ โอ้ บักหลายแล้วเนี่ย
มันไม่เลือกเองอัตโนมัติตัวละพอ มันคนละสีไปเลยแม่
บ่
มาเบิ่งแม่
เออ ดีจังเนาะ นะ พอ
เวลาเขาบอกไปเลือกของมันเองอัตโนมัติ แม่ว่ามันคนละสีนะ มันก็เลยเอาไปบ่ได้
ยาเถอะ ใส่ซ้ำเท่าไหร่เนาะ
บอกของคุณเพิ่มเลือก
เออ มื้อเช้าเราเหลือหลายเลย ก็มีกันเหลือสองสามมัด
เหลือสองสามมัดก่อน
บ่มีหยัง แต่ว่าเขาตุนๆ ยามบ่มีแล้วว่า
แล้วมื้ออื่นก็เอาไปส่งเรา
ครับผม คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ้าลุงนัท ชาแนลนะครับเด้อครับผม ส่วนสามช่องน้อยๆ นะครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับผม